إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. พี่น้องผู้มีอีหม่านผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ผมขอเตือนตัวของผมเองและท่านพี่น้องทั้งหลายนั้น ให้มีความยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะความยำเกรงที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราในวันอาคีเราะห์ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ บททดสอบ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเกิดขึ้น ในประเทศชาติในโลกใบนี้ของเรา เป็นบททดสอบที่ หนักหน่วงที่เกิดขึ้นคือเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้น รวมถึงบททดสอบที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคนที่อาจจะแตกต่างกันไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นเฉพาะบุคคล อาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของครอบครัว เรื่องของศาสนา แต่ละคนก็มีบททดสอบ เนี่ยนะ นะครับที่หรือฟิตนะห์บททดสอบที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา อย่างไรก็ตามนะครับชีวิตของผู้ศรัทธา ก็ยังคงมั่นในการที่จะทำความดี จะมีบททดสอบมากแค่ไหนในชีวิตของเขา เขาก็ยังคงรักษาไว้ซึ่งอามันที่ซอละห์ อามันที่ดีที่ยังคงทำอย่างต่อเนื่องในชีวิตของเขา จนกระทั่งกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน คนทั้งหลายอย่าได้เสียชีวิตอย่าได้ตายจนกว่าจะเป็นผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการย้ำเตือนว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺนั่นน่ะ เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺในสภาพที่เป็นผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนเป็นมุสลิม ซึ่งแน่นอนนะครับมันไม่มีใครรู้ ว่าเราจะตายไปในสภาพไหน ถ้าตายไปในสภาพที่เป็นผู้นอบน้อมยอมจำนนผู้ศรัทธามันก็คือรอดปลอดภัย นั่นหมายคือหมายถึงพูดโดยภาพรวมว่าปลอดภัยเพราะคนที่เป็นผู้ศรัทธาเขาสุดท้ายแล้วจะได้สวรรค์ แต่ในระหว่างทางระหว่างการสอบสวนในระหว่างนั้นที่จะต้องเคลียร์สิ่งต่างๆเนี่ย ก็อาจจะถูกลงโทษตามความผิดหรือบาปที่เขามีก่อน แต่ เป้าหมายใหญ่เป้าหมายหลักที่เราบอกว่ารอดเพราะในฐานะแห่งความที่เป็นมุสลิมไม่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์เป็นคนที่นอบน้อมยอมจำนนต่อพระองค์ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เราทุกคน ต้องพึ่งพาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการหายใจลมหายใจของเรากลางวันกลางคืน อาชีพการงานต่างๆที่เราได้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเนี่ยมะ เป็นความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ให้เราต้องพึ่งอัลเลาะห์ แต่บางทีเราลืมไปว่าเราคิดว่ามันเป็นความสามารถของเรา เราไม่ต้องพึ่งใครที่เราทำเพราะเรามีกำลังวังชามีความสามารถเราเก่งด้วยกับสติปัญญาด้วยกับความรู้ ลืมไปว่ากำลังวังชาความแข็งแรงที่เกิดขึ้น ความรู้ที่มีทรัพย์สินที่มีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺจึงเตือนมนุษย์ทั้งหมดเลยเรียกมนุษย์อันนาสแปลว่ามนุษย์ทั้งหมดศรัทธาไม่ศรัทธาเนี่ย ก็เป็นการย้ำเตือนว่าทุกคนต้องพึ่งอัลลอฮฺ ยาอัยยูฮันนาสุอันตุมุลฟุกอรออุอิลัลลอฮ์วัลลอฮุฮุวัลกอนีอุลฮะมีด โอ้มนุษย์ทั้งหลายพวกเจ้าเป็นผู้ที่จะต้องพึ่งพาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนอัลลอฮ์นั้นกอนียุน อัลลอฮ์นั้นเป็นอัลกอนีผู้ทรงพอเพียงไม่ต้องพึ่งใคร อัลฮามีดผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ สมควรที่จะได้รับการสรรเสริญ สูงส่งด้วยกับตัวของพระองค์สมควรได้รับในคุณลักษณะในพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับเราอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่ในช่วงแห่งบททดสอบ แน่นอนนะครับ เราจะต้องอยู่ในสภาพนี้ไปอีกระยะหนึ่ง และเราก็จะต้องอดทนแล้วก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ บททดสอบอันนี้วันหนึ่งมันก็จะหมดไป มันจะยาวนานอีกแค่ไหนไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้ อยู่กับมันให้ได้ด้วยกับอะกีดะห์ที่ถูกต้อง โดยการมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการไม่ตัดพ้อไม่ไม่ต่อว่า ไม่พูดไม่คิดไปในทางที่ไม่ดี บททดสอบที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอันนี้โดนกันหมดทั่วโลก แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีบททดสอบอีกที่เป็นรายบุคคลในครอบครัว หรือที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็จะต้องอดทนก็จะต้องน้อมรับต่อบททดสอบที่เกิดขึ้น พี่น้องทั้งหลายครับในดุนยานี้มันไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตของเราบางทีเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงอย่างนี้แหละครับเรื่องของดุนยายศตำแหน่งมันก็แค่อยู่ได้ไม่นาน เราขึ้นไปตำแหน่งสูงสูงสี่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองไปไปสูงตำแหน่งยศจะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นครูเป็นอะไรที่มียศมีตำแหน่งต่างๆเนี่ย วันหนึ่งก็ต้องจบครับ วันหนึ่งเราก็ต้องไปกลับไปสู่อัลลอฮ์ต้องไปนอนในหลุมฝังศพ มันก็คือแค่ยศที่มนุษย์ได้ให้กับเราในในโลกดุนยานี้เท่านั้น ชีวิตมันมีขึ้นมีลงบางคนไปมองดูเขาอาจจะตกต่ำวันหนึ่งเขาอาจจะสูงขึ้นมา คนที่สูงในดุนยานี้วันหนึ่งอาจจะตกต่ำแต่คนที่มีอีหม่านนั้นก็จะมีแต่ความสูงส่ง ทำอะไรก็จะเป็นจะมีเกียรติหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงาน ได้รายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีอูฐตัวหนึ่ง ซึ่งแข็งแรงและมีความเร็ว ชื่อว่าอับบะ อูฐของท่านนบีเนี่ยตัวนี้ชื่อว่าอับบะ อูฐตัวนี้เร็ว ไม่มีอูฐตัวไหนที่จะชนะอูฐตัวนี้ได้ อูฐตัวนี้เป็นอูฐของนบี ครั้งหนึ่งอาหรับชนบทคนหนึ่งเขาก็เอาอูฐของเขาเนี่ยมาแข่งกับอูฐนบี ปรากฏว่าอูฐของเขาเนี่ยชนะอูฐนบี มันก็ทำให้บรรดาซอฮาบะห์บรรดามุสลิมเห็นว่าเฮ้ย อูฐของนบีแพ้ อูฐของอาหรับชนบทมาจากไหนเนี่ยอาหรับชนบทและอูฐของเขาเนี่ยมาชนะอูฐนบีเขารู้สึกไม่สบายใจเลย ใช่ไหมครับก็เหมือนเรา เหมือนเราถ้าเราถ้าเราเห็นว่าเป็นครูบาอาจารย์หรือใครที่เรายกย่องเขา นะหรือลูกของเขา แล้วก็มีลูกคนอื่นมาเนี่ยมาแข่งอาจจะแข่งเรื่องของความรู้อาจจะท่องการแข่งท่องอะไร ลูกของคนอื่นเนี่ยมาชนะกับลูกของอาจารย์ นะมาชนะลูกของคนที่เรา ยกย่องนับถืออุ้ยรู้สึกไม่สบายใจใครวะเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นอย่างนี้จึงพูดพูดเตือนบรรดามุสลิมทั้งหลาย ที่ว่าอูฐของอาหรับชนบทเนี่ยที่ชนะอูฐของท่านนบีเนี่ยนบีพูดเตือน ให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนไม่มีใครที่จะอยู่ตลอดไป ท่านนบีบอกว่าฮักกุนอัลลอฮ์อัลลายัรตะฟิอะชัยอุนมินัดดุนยาอิลลาวะฎอะฮูนบีบอกว่ามันเป็นแนวทางของอัลลอฮ์ซุนนะตุลลอฮ์มันเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ที่เรื่องของดุนยาเนี่ยถ้าหากว่ามันสูงขึ้นเนี่ย มันวันหนึ่งอัลลอฮ์ก็จะให้มันต่ำลง อูฐตัวนี้มันอาจจะมีความเร็ว ไม่มีใครชนะมันได้ วันหนึ่งมันก็ต้องแก่ลงมันก็จะต้องมีอูฐตัวอื่นนี่มาชนะ ให้เห็นว่าเรื่องของดุนยา มันไม่จีรังยั่งยืนเป็นการที่เห็นว่าอย่าได้โอ้อวดอย่าได้มองว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น อย่าได้โชว์อะไรทั้งนั้นเพราะดุนยาเดี๋ยวก็หมดจะเป็นทรัพย์สินจะเป็นยศจะเป็นตำแหน่ง เดี๋ยวมันก็จะต้องหมดไปเดี๋ยวก็จากไปแล้วดุนยา แต่ที่จีรังยั่งยืนคืออามัลที่ซอและห์ อีหม่านของเรานี่แหละที่จะนำเราไปสู่ความพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอก จึงบอกว่าอามัลที่ซอและห์คำพูดที่ดีคือซิกรุลลอฮ์การระลึกถึงอัลลอฮ์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สิ่งต่างๆที่มันเป็นคำพูดที่ดีที่เรานึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะยกมัน นะครับยกไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิลัยฮิยัสอะลุลกะลิมุตฏอยยิบวัลอามัลุศศอลิฮุยัรฟะอุ อัลลอฮ์บอกในกุรอานในซูเราะห์ฟาติร บอกว่าอิลัยฮิยัสอะลุลกะลิมุตฏอยยิบ คำพูดที่ดีคือซิกรุลลอฮ์คืออัลกุรอาน คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คำพูดที่ดีทั้งหลายเนี่ย จะถูกยกไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลอามัลุศศอลิฮุยัรฟะอุรวมถึงอามัลที่ซอและห์ทั้งหลายเนี่ยจะถูกยกไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการชี้เห็นว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่ที่สูง อิลัยฮิยัสอะดุซออะดะแปลว่าขึ้นไปข้างบน นี่คืออะไรครับนี่คือคำพูดที่ดีการรำลึกถึงอัลลอฮ์สิ่งที่มันจะคงอยู่ นะดุนยานี้เดี๋ยวมันก็สูญสลาย โควิด สิบเก้า วันหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มันหมดไป หรือหรือมันอาจจะมี อยู่แต่มันก็เบาบางลงไป มันไม่ได้อยู่ในสภาพนี้ตลอด โควิด สิบเก้า ก็คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้น แล้วมันก็จะไม่จีรังสมมติว่าให้มันมีอยู่ยาวเหมือนกับหวัดทั่วๆไปสุดท้ายแล้วมันก็ต้องหมดเพราะดุนยานี้ต้องจบ มันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เป็นอัลฮัยอยู่ ที่เป็นผู้ที่มีชีวิตนิรันดร์ สิ่งที่ยังคงอยู่คืออามัลที่ซอและวัลบากียะตุศศอลิฮาตุค็อยรุนอินดะร็อบบิกะ นะครับวัลบากียะตุศศอลิฮาตุค็อยรุนอินดะร็อบบิกะซะวาบันวะค็อยรุนอามาลา วัลบากียะตุศศอลิฮาตสิ่งที่คงอยู่ คืออะไรครับคืออามัลที่ซอและคำพูดดีๆทั้งหลาย ที่จะถูกบันทึกที่จะถูกนำเสนอและที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่ แม้ว่าเราจะทำไปแล้วเราก็ลืมไปหมดแล้วลืมไปเยอะแล้ว ว่าเราทำความดีอะไรบ้างแต่มันจะไม่สูญหาย มันจะไม่สูญสลายมันจะบากียะตมันจะคงอยู่วัลบากียะตุศอลิฮาตที่เป็นซอลิฮาตที่เป็นสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลาย นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับเราว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในภาวะวิกฤตเรายังคงรักษาอามันอยู่ มุสลิมที่แท้จริงจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เกิดโควิดมาจะสองปีแล้วเนี่ยถามว่ามุสลิมที่แท้จริงเนี่ยเขาทิ้งละหมาดฟัรดูห้าเวลาไหมไม่มี ก็ยังคงอยู่ก่อนโควิดก็ละหมาดฟัรดูห้าเวลา โควิดสิบเก้ามาหรือช่วงนี้หนักก็ยังคงละหมาดฟัรดู ไปละหมาดที่สุเหร่าไม่ได้ล่ะ ผู้ชายที่รักษาญะมาอะห์ที่ไปมัสยิดเป็นประจำไปไม่ได้ถ้าเขาเคยทำเป็นประจำถ้าเขาเคยทำเป็นประจำแต่ไปไม่ได้มัสยิดปิดเนื่องจากเกิดเหตุการณ์อันนี้ พี่น้องครับ อย่าคิดว่าเขาละหมาดสมมติว่าเขาละหมาดคนเดียวที่บ้านหรือญะมาอะห์ที่บ้านซึ่งมันน้อยกว่าญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ย ขอให้รู้ว่าเขาก็จะได้ผลบุญเหมือนกับที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้ เขาทิ้งสิ่งนี้เขาทิ้งละหมาดญะมาอะห์ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากไป แต่มันมีเหตุจำเป็นที่เขาไม่สามารถไปร่วมได้ ให้รู้ว่าเขาละหมาดที่บ้านเป็นญะมาอะห์น้อยหรืออาจจะละหมาดคนเดียว เขาได้ผลบุญเหมือนกับเขาที่ได้ทำเป็นญะมาอะห์ก่อนหน้านี้ เป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้กับคนที่เคยรักษาอามัลที่ดี พอเวลามันมีเหตุการณ์มีบางช่วงทำไม่ได้ อาจจะป่วยอาจจะเดินทาง ก่อนหน้านี้ก็ตอนสุขภาพดีรักษาละหมาดสุนัตฟัรดูแน่นอนทำอยู่แล้วสุนัตก่อนหลังฟัรดูหรือละหมาดตะฮัจญุดหรือละหมาดดุฮารักษาเป็นประจำพอเวลาป่วยไม่สบาย ละหมาดไม่ได้ช่วงหนึ่ง ช่วงที่เขาละหมาดไม่ได้เนื่องจากที่เขาไม่สบายนั้น ที่เป็นสุนัตต่างๆนะครับพอฟัรดูมันทิ้งไม่ได้แล้ว เขายังคงได้ผลบุญสิ่งนั้นอยู่ เป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับเรา บ่าวที่จงรักภักดีที่เขาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอด แต่มันมีบางช่วงบางเวลาที่เขาทำไม่ได้ อัลลอฮฺก็ยังให้กับเขาไป ไม่ได้ทำตัวไม่ได้ปฏิบัติแต่ผลบุญยังไหลเข้าบัญชีของเขา อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องว่า เราอยู่ในภาวะวิกฤตแน่นอนนะครับในความเป็นมนุษย์ก็มีความอ่อนแอ ที่เราจะต้อง มีการช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน เศรษฐกิจก็แย่เกิดโรคระบาดเวลาเกิดโรคการทำงานก็ ก็ไม่ได้ทำได้ไม่เต็มที่ นะครับเพราะติดในเรื่องของการที่จะพบเจออะไรต่างๆการประสานงานการพูดคุยการมาเจอ ประสิทธิภาพในการทำงานมันก็อาจจะลดลงไปบ้าง นะเรื่องของเงินเดือนเรื่องของอาชีพการค้าการขายมันก็ตามมาอย่างที่เราทราบกัน ซึ่งแน่นอนนะครับ เราก็ควรที่จะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามที่เรามีความสามารถที่จะช่วยได้ คนที่มีสตุ้งสตางค์มีเงินทองพอจะช่วยกับคนที่เขาติดโควิดกับคนที่เขาถูกทดสอบอันนี้กับคนที่เขากักตัวเขาอยู่ในภาวะเสี่ยงไปทำงานไม่ได้ขาดรายได้พ่อค้าแม่ค้าคนขายอาหารตามสั่งเขานะต้องกักตัวโควิดสิบวันสิบกว่าวันรักษาตัวองขาดรายได้ไป ไม่ได้มีเหมือนกับคนที่มีเงินเดือนเป็นประจำมีอะไรที่เราที่เราอาจจะมีคนรู้จักมีเพื่อนมีเครือญาติ เราก็พยายามช่วยเขาเท่าที่เรามีความสามารถ เพราะอะไรครับเพราะเราให้อยู่ในดุนยานี้มาอยู่กันเป็นคณะเป็นเป็นญะมาอะห์เป็นกลุ่ม ต้องมนุษย์มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันศาสนาจึงสอนให้เราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการที่เราช่วยเหลือคนที่เขาลำบาก ในดุนยานี้ การตอบแทนของเขาคืออัลลอฮ์จะช่วยเราหรือช่วยคนคนนั้นที่เคยช่วยใครในดุนยานี้อัลลอฮ์ก็จะช่วยเขาในวันกิยามะห์ ซึ่งวันกิยามะห์เราทุกคนต้องการการช่วยเหลือแน่นอน โดยเฉพาะการชะฟาอะห์หรือการช่วยเหลือจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะเรารู้ว่าเราไปวันนั้นเนี่ย มันก็คงจะมีบาปมีความผิดมีอะไรที่ติดตัวเราไป แต่การที่เราได้เคยช่วยใครในดุนยาไว้เนี่ยโดยเฉพาะกับผู้ศรัทธาเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะช่วยเราอันยะซะมินยินซินอามันการตอบแทนนั้นจะเหมือนกับประเภทเดียวที่เราได้ทำท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันนัฟฟะซะอันมุมินินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยา นัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิยามิลกิยามะห์นบีบอกว่าใครที่ช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ความลำบากจากผู้ศรัทธา ความลำบากหนึ่งลำบากใดก็แล้วแต่ในเรื่องของดุนยาอัลลอฮ์จะปลดเปลื้องความทุกข์ความลำบากให้กับเขาในวันกิยามะห์ เพราะอะไรครับเพราะในดุนยาเขาเคยช่วยคนอื่น คนมีความรู้เอาให้ความรู้มันเกิดวิกฤตเอาเราต้องทำความดีเราต้องกลับเนื้อกลับตัวเราต้องทิ้งบาปนะเพราะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็คือบาละมันก็คืออาดาคือบททดสอบคือการลงโทษที่มนุษย์ได้ทำบาปเราต้องการต้องลบล้างเราต้องการที่จะทดสอบมนุษย์ ผู้รู้ก็ต้องสอนผู้คนให้ทำความดีรักษาความดีละทิ้งความชั่วคนที่มีทรัพย์สินช่วยในเรื่องของทรัพย์สินไป คนที่มีความรู้พูดแล้วคนก็ ชอบฟังหรือพูดแล้วเป็นแรงบันดาลใจเอาพูดให้กำลังใจนาซีฮะห์ให้คำตักเตือนให้กำลังใจซึ่งกันและกันในภาวะวิกฤตอย่างนี้ มีอะไรที่ช่วยได้เป็นกำลังใจเป็นคำพูดเตือนเป็นการแนะนำความดีห้ามปรามความชั่วมีทรัพย์สินที่พอจะช่วยได้ก็ช่วย เป็นอย่างนี้แล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะช่วยเขาในวันกิยามะห์ซึ่งแน่นอนนะครับเราทุกคนก็ต้องการการช่วยเหลือได้รับการช่วยเหลือในวันกิยามะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกในหะดีษบอกว่าวัลลอฮุฟีเอานิลอับดิมากานัลอับดุฟีเอานิอาคีฮิอัลลอฮ์นั้นจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือบ่าวตราบใดที่บ่าวนั้นได้ช่วยเหลือพี่น้องของเขา เห็นไหมครับว่าการตอบแทนนั้นมันขึ้นอยู่กับชนิดหรือประเภทที่เราได้ทำเราช่วยคนอื่น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเราเหมือนกัน และถ้าอัลลอฮ์ช่วยแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะพินาศหายนะหรือมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่มันจะรอดไม่รอดไม่ต้องคิด ถ้ามนุษย์ช่วยเราบางทีอาจจะสำเร็จไม่สำเร็จ คนมี power หน่อยคนมีความสามารถอ่ะมีความสำเร็จอาจจะสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยการอนุมัติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าอัลลอฮ์ช่วยแล้วไม่ต้องไปกังวลแล้วครับ ว่ามันจะรอดมันจะผ่านไม่ผ่านถ้าอัลลอฮ์ช่วยแล้ว ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็อยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องสองประเด็นหลักๆตรงนี้คืออันแรกคือเรื่องของอิบาดะห์อามัลที่ซอและห์ให้เรารักษาไว้ให้เราคงไว้อีหม่านที่มั่นคงการมอบหมายกับอัลลอฮ์การพึ่งพาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เรานั้นไม่หมดไม่หมดหวังไม่สิ้นหวังต่อการช่วยเหลือต่อพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันที่สองคือการที่เรานั้นได้ช่วยเหลือหรือให้เรานั้นได้ช่วยเหลือผู้อื่นเต็มความสามารถของเราสุดความสามารถของเราเท่าที่เราจะช่วยเขาได้ เพราะมันเกิดวิกฤตเป็นบททดสอบและหวังว่าการที่เราได้ช่วยคนอื่นโดยเฉพาะกับผู้ศรัทธานั้นก็จะเป็นการที่ทำให้เรานั้นได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะในวันกิยามะห์นะครับอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر ودمر أعداء الدين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي سوريا وفي كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعلى عدوهم اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقيموا الصلاة.
الله أكبر الله.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.